มึงมายืนทำอะไรตรงนี้เนี่ยมาหืมยืนทำอะไรหืมเกือบแล้วมึงเกือบโดนรถเฉี่ยวแล้วเมื่อกี้นะแม่ ละอาเซนก้ากูไปไหนเนี่ย What the hell is that นะครับนะ ประเทศไทยนี่ตอนนี้เมื่อไหร่มันจะเข้าหน้าฝนวะเอาเฮ้ยมันเห็นได้ไงอ่ะ เฮ้ยที่เมื่อไหร่วะเนี่ย มันเห็นได้ไงวะเมื่อเห็นเหรอเฮ้ยเมื่อกี้มันเห็นผมได้ไงวะไอ้เหี้ย เมื่อกี้ตีมี่มันน่าจะเห็นผมเดินเข้ามาในพุ่มแหละมันก็เลย stun สุ่มๆไปผมคิดว่าไม่น่ามีอะไรนะ ผมไม่น่าไม่น่าจะเป็นแบบว่าจิตสัมผัสนะผมว่าน่าจะแบบว่าก็คือมันเห็นผมเดินเข้ามาในพุ่มมันก็เลยตันแค่นั้นแหละนะไม่มีอะไรหรอกนะห้าวเกินไปแล้วแบบ เอาอะไรอะไร อะไรน้อง อะไรน้องอะไรน้อง อะไรน้องเฮ้ยจะโหจานติโอ้เฮ้ยอะไรอ่ะไอ้เหี้ยกูเมาส์แม่งหัวควยจัดเลยว่ะกูจะกด cancel เมาส์ผมแม่งมึนๆนะเว้ยเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเทลแม่งเจอกูเฮ้ยเฮ้ย Butterfly Butterfly เพื่อนเห็นเปล่า อย่านะอย่าเพิ่งไปห้าวนะนี่ดีนะที่ผมมายืนดักพุ่มตรงนี้ไว้ครับไม่งั้นล่ะก็ เราอาจจะเผลอบวกกันแบบโดยไม่รู้ตัวก็ได้นะ เราจะเอ้ยเอ้ยนั่นน่ะไอ้เหี้ยอะไรของมึงนะฮะ เอาไอ้เหี้ยอะไรเอาเมาส์น้องไอ้เหี้ยเอ้ยกูกด แม่กดตั้งนานไอ้ที่กดไม่โดนไอ้สิเว้ยเฮ้ย ชีวิตกับกูนี่มันเกี่ยวอะไรกับเมาส์วะ อยากทำ flicker ปาฏิหาริย์นะแบบ flick ไปแล้วก็ดันมันเข้าป้อมอะแต่ว่ากูเห็นสภาพเมาส์กูแล้วกูไม่อยากทำเลยนะ ไอ้เหี้ยเล่นมาหกนาทีนี่กูยังไม่ได้ทำ assist อะไรเลยเนี่ยบ้าไปแล้วมึงอะไรอะไรของมึงฮะ มาดิอ้าวเหรออ้าวมัน ulti ไปมัน ulti ไป มาดิห้าห่วยปัญญาอ่อนไอ้สัสปัญญาอ่อนนะครับโอ้มันไม่ตาย carry กูแม่งตัวไอ้เหี้ยนี่มัน damage โคตรเบาเลยว่ะเทลแม่งยิงจึกจึกจึกไอ้เหี้ยแป๊บแป๊บเลือดกูจะหมดหลอดนะไอ้เหี้ยตัว carry ฝั่งเราแม่งยิงเป็นร้อยกิโลร้อยทีอะเลือดตีรี่แม่งยังไม่ลดถึงครึ่งหลอดเลยกูไปเดินเล่นกับเพื่อนดีกว่านะเนี่ยเนี่ยเดินเล่นกับเพื่อนพวกนี้ดีกว่านะอยู่กับ carry รู้สึกว่าแม่งไม่ค่อยมีประโยชน์เท่าไหร่เลยว่ะนะเออ รอรอครับรอเทลมาเอ้ยเอ้ยเอออะไรอะน้อง อะไรอะน้อง อะไรอะน้องโอ้โหเรียบร้อยทีมงานทีมงานกูอะไรวะน่ะ ไอ้เหี้ยอะไร ว่าอะไรจะกัน ตายไอ้เหี้ย จะทำยังไงให้ชนะดีนะ คิดก่อนแล้วกันนะแม่เราก็เป็นแค่โรมมิ่งอะนะจะทำอะไรได้นะ เฮ้ยเล่นบนถอยเล่นบนถอยมึงลึกไปแล้วลิงนะครับนะลิงมึงลึกเกินไปแล้วลิงหาว่ากูไม่เตือนนะเดี๋ยวก่อนนะ และแล้วนะครับก็เป็นอย่างที่กูคิดจริงๆนะ โอ้โหพวกมึงไม่ไม่ดู map จริงเหรอวะไอ้เหี้ย เฮ้ยเฮ้ย carry carry น้องเอาละ carry กูหิวแล้ว เลือดน้อยไงเลือดมันน้อยใช่ไหมล่ะเลือดมันน้อยใช่ล่ะฮะเฮลเอา flick แล้ว flick flick เอาเฮ้ยหลังเข้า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 โอ้โห เหี้ยอะไรของมึง เหี้ยอะไรของทีมกูเนี่ยอ่ะเออ เออเวนนะครับนะที่กูฆ่าได้วะฆ่ามันมูราดอะไรอะไรของมึงไอ้แค่กูต้องฆ่าเองนั่นแหละ ถ้าทีมงานมันฆ่ามันนะกูก็ต้องฆ่าพวกมันเองอืมที่มันโคตรเร็วเลยว่ะเวนเอ้ย เฮ้ยดอยได้แล้วมั้งไอ้เหี้ยใจหิวแล้วนั้นตีมี่มันมีไนตัสนะ มึงไม่รู้หรอว่ามันมีไนตัสเฮ้ยทำไมทีมกูมันหิวขนาดนั้นวะเออตายซะอีกอ่ะนะไม่แปลกใจหรอกนะครับนะ ตอนนี้กูไม่หวังพึ่งชนะแล้วถ้ามึงเล่นกันเงี้ยไอ้เวน เช้าเช้าจะเล่นอะไรไม่ยอมแดกคงแดกข้าวกันวะไม่แดกข้าวไม่เป็นไรนะเว้ยอย่างน้อยคือแดกปลาบำรุงสมองอะไรเงี้ยเข้าใจปะจะได้รู้เลยว่าเล่นเกมพวกนี้มันต้องใช้สมองเข้าใจไหม ไม่รู้อ่ะกูปล่อยตายด้วยกูไม่ช่วยนะ ผมไม่รู้ช่วยทำไมนะเว้ยไอ้เหี้ยเอ้ยแม่งช่างแม่งแล้วงั้นกูเคลียร์ creep ครับเป้าหมายของกูคือปกป้องป้อมนะ มูหลาดเริ่มบ่นแล้วครับบอกว่าแพนด้ามันรู้มากอะเงาอยู่ไหนรู้หมดเลยอะไรทำนองนี้ว่ามันอาจจะเห็นตอนมึงที่กำลังแบบว่าจะโชว์ช่ำอะเข้าใจปะเออไม่แปลกใจหรอกนะมันออกเปิด map เหรออันนี้กูไม่รู้เหมือนกันนะมันออกเปิด map หรือเปล่านะแพนด้าออกเปิด map เหรอบ้าไปแล้วนะครับนะแพนด้าเนี่ยนะออกเปิด map ไอ้เหี้ยแผ่นไหนเนี่ย หาทางชนะก่อนดีกว่านะลิงใจเย็นลิงโอ้โหวิ่งเข้าไปอย่างนี้เขาเห็นมึงแต่ปากซอยอ่ะมึงวิ่งไปงั้นอ่ะนะ เอออะไรอะไรอะไรฮะอะไรอะไรอะไรน้อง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 เทลมาอยู่นี่เพื่อนฆ่ามัน ฆ่ามัน ยิงฆ่ามันเอออะไรไปไหน เอาตัด ที่อะไรปัญญาโอ้โหแพนด้าเข้ามาหลังนี้ลาก่อนเมตตาพี่ลาเธอแล้วโอ้โห ตายห่าหมดเลยครับนะ จะทำอะไรได้ไอ้พวกมึงนี่แม่งนะ เล่นชิวๆแล้วกันนะผมเริ่มมองเห็นอนาคตแล้วผมจะไม่คาดหวังกับทีมผมแล้วกันนะ ว่าจะชนะเข้าใจปะ เฮ้ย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 พวกมึงแปลกแปลกอ่ะอ่ะอ่ะ หลบก่อนหลบก่อนหลบก่อน ยิงมายิงมายิงมันเอออุ้ยอย่างสวยเลยเนี่ยห่วยแล้วโอ้ เหี้ยเอ้ยแล้วใครเข้าไปอ่ะลิง อะไรอย่าอย่าอย่ามาทำขึ้นอย่ามาทำเพื่อนกูตีมัน โอ้ปื้อแพนด้าเข้ามาคันนี้แล้วหลังเข้าหลังเข้าอืมโอ้โหไอ้เหี้ยหลังเข้าโอ้ยเวรเลยมูลาด กูไม่แปลกใจหรอกทำไมมึงตายอ่ะไอ้เหี้ยมึงไปแดดตรงนั้นอ่ะเข้าใจปะ แม่งไปแดดได้เขาเห็นเงาเว้ย แล้วมันแล้วมันถามเขาว่าเฮ้ยมันเห็นเงากูได้ไงวะเนี่ยไอ้เหี้ยมึงกลับเงามามึงก็ตายมึงไปแดดอย่างนั้นน่ะไอ้เวรนะครับนะเพื่อนๆทุกคน ได้โปรดเถอะนะ เวรสภาพทีมแล้วกูไม่คาดหวังว่าจะชนะหรอกนะนะ ไม่คาดหวังอยู่แล้วครับ สมเพศไอเวนนะครับนะ <laughs> เบฟพอยที่กูเก็บสะสมมาโอ้โห ก็ดีกว่าดาวรถอะ โอ้โหไอเฮียมูลาดศูนย์ตายเก้าครับ what the fuck นะครับนะไอเฮียมันตัวละครไปเล่น offlane คือมึงเอาไปเล่นแอคอย่างเดียวอะไอ้เฮียจะเล่นแอคหญิงอันนี้กูว่าแม่งเอ้ยแต่เสือกตายเยอะไปหน่อยนะครับนะ โอเคครับงั้นสำหรับวันนี้ก็พอแค่นี้แล้วกันนะครับถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดดิจอดิมาเตอร์ฟาเกอร์ด้วยนะสวัสดีครับ